ร้อยป่าตอนที่ 12 2 วันถัดมา งานที่เคยสร้างความร่ำรวยให้กับพ่อเลี้ยงอิทธิเริ่มขึ้นอีกครั้ง แต่ความจริงมันแอบแฝงบางอย่างเอาไว้ โดยที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ยังจับผิดไม่ได้ แม้จะรู้ว่าการค้าไม้ครั้งนี้ของพ่อเลี้ยงไม่น่าไว้วางใจก็ตาม อิทธิทำได้แนบเนียนมาก การค้าไม้ครั้งนี้ตีตราถูกต้องว่าเป็นไม้จากสวนป่า แต่เขาแอบให้ไอ้พลสมุนมือขวาใช้สิ่วเจาะไม้แล้วเอายาบ้าซุกไว้ทุกท่อนก่อนลำเลียงไปยังแหล่งพักที่ทรงยศจัดหาไว้ให้ ซึ่งยาบ้าจำนวนมากก็สั่งซื้อมาจากเพื่อนเก่าที่เคยทำธุรกิจนี้ร่วมกันมาก่อน ทรงยศไม่รู้ว่าพ่อเลี้ยงอิทธิค้ายาจนกระทั่งในวันที่ของมาถึงและตัวเองได้รับเงินค่าจ้าง 100,000 บาทสำหรับงานงวดแรกอิทธิถึงเฉลยให้ดูเต็มตาแล้วยังให้ยาบ้ามัดหนึ่งแก่ทรงยศไปด้วย ทรงยศคิดถึงแต่ความร่ำรวยเป็นที่ตั้งเขาอยากรวยทางลัดจึงนำยาบ้าที่ได้ไปแบ่งขายให้กลุ่มเพื่อนและนักท่องราตรีโดยที่แป๋วซึ่งเสือฝากสอดส่องพฤติกรรมพี่ชายก็ยังไม่ระแคะระคายว่าเขาทำงานอะไรกับพ่อเลี้ยงอิทธิกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นแป๋วมาขอกุญแจรถของพ่อคืนจากพี่ชายเพื่อเตรียมรถไปไว้ให้พ่อใช้เพราะพ่อกำลังจะกลับมาอยู่บ้านหลังจากไปพักฟื้นร่างกายที่บ้านญาติในจังหวัดกระบี่สิ่งที่แป๋วเจอในรถทำให้เธอยืนตะลึงตัวชาวาบจังหวะนี้ทรงยศวิ่งพรวดออกมาพอดีหลังจากนึกได้ว่าตนเองซุกยาบ้าเอาไว้ในรถ หลังรู้ว่าพี่ชายเดินทางผิดค้ายาเสพติดแป๋วเศร้าใจมากถึงกับพูดไม่ออกขณะที่ทรงยศนั้นร้อนตัวกลัวน้องปากสว่างจึงพยายามหวาดล้อม ถึงพี่จะชอบว่าแป๋วแต่พี่ก็รักแป๋วนะอย่าบอกตำรวจห้ามบอกไอ้เสือด้วยเพราะมันต้องเอาพี่เข้าคุก ทำไมพี่ทำแบบนี้คะไม่เห็นแก่แป๋วไม่เห็นแก่คุณพ่อก็น่าจะนึกถึงอนาคตตัวเองมั่งขายยาบ้าโทษหนักติดคุกเป็น10 ปีพี่ไม่ได้จะขายนะแป๋วพ่อเลี้ยงยัดมัดยาบ้าใส่มือพี่พี่จะปฏิเสธก็ไม่ได้ก็เลยเอากลับมาบ้านเพื่อให้แป๋วสบายใจพี่จะเอายาไปทิ้งแป๋วอย่าบอกใครนะห้ามบอกเด็ดขาดค่ะแป๋วต้องไปทำงานแล้วลูกค้านัดคุยขอบใจมากนะแป๋วพี่รักแป๋วมากนะทรงยศสวมกอดแป๋วประหนึ่งว่ารักน้องมากแต่พอน้องเดินออกจากบ้านเขาก็ยิ้มเจ้าเล่ห์มองห่อยาบ้าในมือแล้ววาดหวังถึงเงินจำนวนมากที่จะได้รับ งานครั้งแรกราบรื่นทำให้อิทธิได้ใจสั่งยาบ้าล็อตใหญ่มาอีกจำนวนมากแล้วก็ใช้วิธีซุกซ่อนในท่อนไม้อย่างเดิมแต่ครั้งนี้แป๋วสะกดรอยตามทรงยศมาที่แหล่งพักไม้และได้เห็นกับตาว่าพี่ชายร่วมกับอิทธิค้ายาบ้า แป๋วเสียใจมากกลับไปคร่ำครวญกับรูปถ่ายของแม่ที่บ้านด้วยความสับสนคุณแม่คะ ถ้าพ่อเลี้ยงโดนจับ พี่ยศก็ต้องโดนด้วย แป๋วไม่อยากให้พี่ติดคุก เราโตมาด้วยกัน เล่นกัน เดินจูงมือกัน วันนี้แป๋วต้องจูงมือพี่เข้าคุกเหรอคะ คุณแม่แป๋วทำไม่ได้ แป๋วร้องไห้น้ำตานองหน้า พลันนึกถึงคำพูดที่เคยบอกเสือไว้ว่า เธอจะเลือกความถูกต้อง ความรับผิดชอบต่อสังคมต้องมาก่อนคนในครอบครัว คำพูดนั้นทำให้แป๋วรวบรวมความกล้า ตัดสินใจโทรไปเล่าให้เสือฟัง เสือรับข้อมูลนั้นมาแล้ว รีบนำทีมพิทักษ์ไพรสกัดการขนยาบ้าของพ่อเลี้ยงอิทธิ แต่ต้องพบกับความผิดหวัง ไม่เจอยาบ้าตามที่แป๋วบอก เพราะอิทธิมีสายคนสำคัญคอยรายงานนั่นเอง พี่ยศไม่ได้โทรเตือนพ่อเลี้ยงแน่นอน เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแป๋วแอบตามไปตรงที่เก็บไม้ ข่าวต้องรั่วจากทางเสือ แป๋วยืนยันกับเสือที่โทรมาส่งข่าว คนที่รู้ภารกิจนี้ก็มีลูกทีมผม แล้วก็โนด นึกสิ มีใครอีก อ๋อ ผมโทรบอกช้าง แต่ทุกคนก็ไว้ใจได้ อาจมีคนได้ยินพวกเสือคุยกัน คนใกล้ตัวที่เสือนึกไม่ถึงว่าจะหักหลัง ผมต้องหาตัวหนอนบ่อนไส้ให้ได้ คืนนี้ทรงยศเอายาบ้ามาขายให้กลุ่มเพื่อนในผับ และเกือบโดนตำรวจจับถ้าเขาไม่คว้าของแข็งใกล้มือฟาดหัวตำรวจจนแน่นิ่งแล้วหลบหนีไป แต่เพราะตำรวจได้ของกลางในผับ และยังค้นเจอยาบ้าในรถที่ทรงยศจอดทิ้งไว้ด้วย รุ่งขึ้นตำรวจจึงเดินทางมาที่บ้านพร้อมหมายค้น พอดีเสือมาจากแพร่เพื่อเผาศพพี่พงษ์และจะมารับแป๋วจึงได้พบกับตำรวจส่วนอนุรุตที่ตั้งใจมาเตือนแป๋วเรื่องเป็นพยานวันที่เขาขึ้นศาลก็มาร่วมรับรู้ความเลวร้ายของทรงยศด้วย ทรงยศไม่ได้กลับบ้านตั้งแต่เมื่อคืน เมื่อตำรวจตรวจค้นในบ้านก็เจอยาบ้าอีกจำนวนหนึ่ง แน่นอนว่าถ้าโดนจับได้ทรงยศไม่รอดคุก แป๋วเสียใจและกลุ้มใจมาก แต่ก็ได้เสือปลอบโยนและช่วยแบ่งเบาความทุกข์ ฝ่ายอนิรุทธที่พอรู้ว่าทรงยศกับพ่อเลี้ยงร่วมกันค้ายาเสพติด ก็มองเห็นทางที่จะเอาคืนพ่อเลี้ยงได้บ้างทรงยศหนีไปหาอิทธิถึงบ้านเพื่อขอความช่วยเหลือ อิทธิโกรธมากตบหน้าทรงยศที่พลาดให้แป๋วรู้เรื่องค้ายา แต่ถ้าเขาไม่ช่วยทรงยศและปล่อยให้โดนตำรวจจับ ตำรวจอาจขยายผลมาถึงเขาได้ อิทธิจึงส่งทรงยศไปกบดานอยู่กับพลที่กระท่อมกลางป่า การมาอยู่กลางป่าทำให้ทรงยศต้องอดทนอย่างมาก เขาเรื่องมากจนพลกับลูกน้องแทบทนไม่ไหว อยากจะฆ่าทิ้งก็ไม่ได้เพราะพ่อเลี้ยงยังไม่สั่ง ด้านแป๋วที่เป็นห่วงพี่ชายเพราะตอนนี้โดนออกหมายจับ เธอรีบเดินทางมาที่บ้านอิทธิ หลังจากเสือบอกว่าคนของเขาเห็นทรงยศที่นี่เมื่อวันก่อนแป๋วมาพร้อมเสือ เธอต่อว่าอิทธิฆ่าแม่ของเธอแล้ว ยังทำลายอนาคตพี่ชายเธออีก อิทธิเหยียดยิ้มไม่มีอาการสะทกสะท้านอีกสักนิดก่อนตอบโต้ อย่าโยนความผิดให้อาสิ พี่ชายหลานมันเลวเอง ก็เหมือนพ่อของหลานนั่นแหละ ที่เลือกจะทำเอง ไม่ได้ถูกบังคับ ค่ะ พ่อกับพี่แป๋วเลือกเอง แต่มันก็เพราะมีคนชักจูง พี่ยศโดนจับเมื่อไหร่ แป๋วจะให้พี่ซัดทอดพ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงต้องติดคุก มาข่มขู่อาเนี่ยได้ปรึกษาแฟนหรือยัง ขนาดแฟนแป๋วที่ใครชมว่าเก่งยังแตะต้องอาไม่ได้เลย เก่งแค่ไหนก็สู้ลำบากค่ะ เพราะต้องสู้กับคนเลว อิทธิโกรธมาก จากที่นิ่งๆเริ่มเสียงดัง นางเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม คิดดีแล้วเหรอจะสู้กับฉัน ไม้ใหญ่ยังล้มได้เพราะแรงลม ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้จะโค่นพ่อเลี้ยงอิทธิเอง กล้าดีนี่ ท่าทางไม่กลัวตาย อยากเจอแม่ไหม จะส่งเคราะห์ให้ ถึงกับขู่ฆ่า เสือหมดความอดทนก้าวมายืนเผชิญหน้าพ่อเลี้ยงแทนแป๋ว พ่อเลี้ยงแตะต้องแป๋วแม้แต่ปลายเล็บ ผมไม่เอาไว้แน่ แกนี่ไม่ซึมซับบทเรียน แกเคยทำอะไรฉันได้ไหม พ่อเลี้ยงอย่ามั่นใจนักเลย เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือกฎหมายมีพ่อเลี้ยงอิทธิ ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย เสือย้ำหนักแน่น ก่อนจะพาแป๋วกลับไป ทิ้งให้อิทธิยืน เข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันไม่ยอมแพ้ เสือพาแป๋วไปพักที่บ้านมาโนชหญิงสาวทุกข์หนักเพราะเป็นห่วงพี่ชายที่ป่านนี้ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไง ผมว่าพี่แป๋วต้องอยู่กับคนของพ่อเลี้ยง น่าจะเป็นไอ้พล ตำรวจตามล่าอยู่ ถ้าเจอมันก็เจอพี่แป๋ว เมื่อกี้อาโทรมาบอกว่าข่าวพี่ยศออกทีวี งั้นพ่อแป๋วก็รู้แล้ว อาบอกว่ายัง อาไม่ให้คุณพ่อดูข่าว เดี๋ยวแป๋วจะโทรบอกคุณพ่อให้อยู่กระบี่ต่อ อย่าเพิ่งกลับกรุงเทพ แต่เรื่องใหญ่ขนาดนี้ปิดไม่ได้หรอก อย่างน้อยก็ให้รู้ช้าที่สุด แป๋วจะได้มีเวลาตั้งหลักว่าจะคุยกับคุณพ่อยังไง คุณพ่อต้องเสียใจมาก ทำไมครอบครัวแป๋วต้องเป็นแบบนี้นะเสือ แม่ตาย พี่ชายหนีคดี ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้เข้มแข็งที่สุด แป๋วต้องผ่านไปได้ เสือยิ้มอบอุ่นเป็นกำลังใจให้แฟนสาว หวังว่าความรักของเขาจะช่วยบรรเทาความทุกข์ให้เธอได้บ้างไม่มากก็น้อย รุ่งขึ้นอนิรุทธที่วางแผนมาอย่างดีก็มาปรากฏตัวที่บ้านอิทธิ เขาตั้งใจมาอัดเสียงการสนทนาเรื่องอิทธิค้ายาเสพติดเพื่อเอาไว้แบล็กเมล์อีกฝ่ายบ้าง แต่เพราะอิทธิระแวงและระวังตัวอยู่แล้ว จึงลีลาอยู่นานกว่าจะหลงกลพูดยอมรับเรื่องค้ายา แต่แล้วแสงทองก็ทำให้อิทธิไหวตัวว่าอนิรุทธไม่ได้มาดี เธอโทรเข้ามือถืออนิรุทธที่อิทธิยึดเอาไว้ก่อนหน้านี้ นางลูกสาวผมมันมีเบอร์คุณได้ยังไง สนิทกันตอนไหนเราเจอกันที่กรุงเทพนะครับ คุณแสงทองไปหาผมที่บ้าน ขอมือถือคืนครับ อิทธิยอมคืนมือถือให้ แต่อนุรุทธรับมากดวางสาย ทำให้อิทธิยิ่งระแวงว่าทำไมไม่คุยต่อหน้า แล้วคาดคั้นจนอนุรุทธอึกอึกอักอักแสดงพิรุธออกมา นางลูกสาวผมมันส่งคุณมาใช่ไหม ไม่ใช่ครับนางลูกสารเลวมันแค้นผมมาก คุณก็แค้นที่โดนผมแบล็กเมย์สองคนต้องรวมหัวกันเอาคืนผม คุณมาทำอะไรกันแน่ ผมมานี่คุณแสงทองไม่รู้ครับ จะบอกหรือไม่บอก ผมไม่กล้าหักหลังพ่อเลี้ยงเหมือนคุณแสงทองหรอกครับ อิทธิไม่เชื่อ ตะโกนเรียกลูกน้องเข้ามาซ้อมอนิรุทธจนกว่าเขาจะยอมพูดความจริง แต่อนิรุทธดิ้นรนขัดขืนทำให้เครื่องบันทึกเสียงหล่นจากกระเป๋า คราวนี้อิทธิเลยโกรธแทบคลั่ง สั่งลูกน้องจับอนิรุทธไว้อย่าให้หนีไปได้ อนิรุทธชักปืนป้องกันตัวแล้ววิ่งหนีออกจากบ้าน แต่สุดท้ายโดนคนของพ่อเลี้ยงยิงกลางหลังจนล้มฟุบ อิทธิโกรธลูกน้องเป็นฟืนเป็นไฟด่าลั่น ไอ้เวรใครให้มึงยิง พวกไอ้เสืออยู่หน้าบ้านมันต้องได้ยินเสียงปืนแน่ ก็ผมเห็นมันจะยิงพ่อเลี้ยง แล้วเอามืออังจมูกอนิรุทธที่นอนนิ่ง มันตายแล้ว อิทธิตกใจมาก รีบให้ลูกน้องเอาศพใส่กระสอบแล้วเอาไปทิ้งในป่า ส่วนมาโนชกับผู้ใหญ่เทิมที่ซุ่มจับตาดูความเคลื่อนไหวพ่อเลี้ยงอยู่หน้าบ้านมาหลายวัน ได้ยินเสียงปืนก็ทำท่าจะเข้าไปในบ้าน แต่พอมาโนชนึกได้ว่าตนเองไม่ได้เป็นตำรวจแล้ว จึงให้ผู้ใหญ่โทรแจ้งตำรวจ เมื่อตำรวจมาถึงก็เข้าไปสอบถามอิทธิ แต่อิทธิอ้างว่าลูกน้องของตนซ้อมยิงปืน ยิงปืนในบ้านผิดกฎหมายนะครับ คราวหน้าผมจะให้มันซ้อมยิงที่สนาม มีอะไรข้องใจอีกไหมครับ พ่อเลี้ยงมั่นใจว่าไม่ได้ทำอะไรผิด ก็ให้พวกผมค้นบ้าน ยังต้องค้นอีกเหรอ ก็ส่งหมามาเฝ้าหน้าบ้านผมแล้วนี่ อิทธิพูดใส่หน้ามาโนชกับผู้ใหญ่เทิมอย่างท้าทาย ผู้ใหญ่เทิมยัวมากฮึดฮัดจะเอาเรื่องอิทธิ แต่มาโนชสะกดอารมณ์และพาผู้ใหญ่กลับออกมาพร้อมตำรวจ หลังจากนั้นอิทธิรีบโทรถามลูกน้องว่าขุดหลุมฝังศพอนิรุทธเรียบร้อยหรือยัง ลูกน้องตอบรับหนักแน่นทั้งที่มันไม่ได้ขุดหลุมฝัง แต่เอาศพไปโยนทิ้งไว้เฉยๆ เหตุนี้เองทำให้อนิรุทธที่แกล้งตายรอดชีวิต เขากระเสือกกระสนหนีมาถึงถนนทั้งที่บาดเจ็บสาหัส แล้วโทรไปขอความช่วยเหลือจากแสงทอง แสงทองมาพร้อมเสือและแป๋ว สภาพอนิรุทธแย่มากเลือดไหลโซมหลัง แป๋วอยากให้ไปโรงพยาบาล แต่อนิรุทธไม่ยอมเพราะกลัวอิทธิจะตามฆ่า แต่คุณต้องไปหาหมอนะคะ อย่าพาผมไป ผมหลอกพ่อเลี้ยงว่าตาย เอาไงดีเสือ แป๋วร้อนใจมาก เสือตัดสินใจพาอนิรุทธมาที่บ้านพักของเขา แล้วช่วยกันกับแป๋วพาเอากระสุนออก โดยที่แสงทองจับมือให้กำลังใจอนิรุทธตลอดเวลา บ่ายนั้นอิทธิเข้าป่าพร้อมลูกน้องด้วยรถกระบะ ทันทีที่ทรงยศเห็นอิทธิก็วิ่งถลามาหาด้วยความดีใจ พ่อเลี้ยงครับ ขากลับผมขอออกไปด้วยนะครับ จะซื้อยาสีฟันแปรงสีฟันเสื้อผ้าด้วย นี่เอาของพลมาใส่ อยากโดนจับหรือไง นี่กว่าผมจะออกจากบ้านได้ต้องให้ลูกน้องล่อพวกไอ้เสือไปทางอื่น มันให้คนเฝ้าบ้านผมทั้งประตูหน้าและประตูหลัง ผมออกไปซื้อของแป๊บเดียวเองครับ อิทธิทะลึ่งตาจ้องหน้า ทรงยศเลยไม่กล้าเซ้าซี้ ผมไม่ไปก็ได้ครับ แต่พ่อเลี้ยงครับ ผมต้องอยู่ที่นี่นานแค่ไหน อาจจะหลายอาทิตย์หรือไม่ก็หลายเดือน หลายเดือนไม่ไหวหรอกครับแค่วันเดียวผมก็ทรมานจะแย่ไอ้กระท่อมบ้านเนี้ยไม่มีน้ำไฟกินอยู่ก็ลำบากพ่อเลี้ยงหาที่กบดานใหม่ให้ผมนะครับเลือกเอาจะอยู่ในป่าหรือในคุกทรงยศสงบปากคำได้ทันทีเดินหัวเสียกลับไปทางกระท่อมผลก้าวมาหาพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงช่วยมันทำไมครับน่าจะฆ่าทิ้งห้ามฆ่าคุณทรงยศเด็ดขาดหมอนั่นเป็นพี่แป๋วไอ้เสือรักแป๋วมากถึงเวลาเข้าตาจนฉันใช้เขาต่อรองกับไอ้เสือได้ผมจะดูแลหมอนั่นครับเราจะส่งไม้เมื่อไหร่ครับผมยัดยาบ้าหมดทุกท่อนแล้วส่งตอนนี้ได้โดนจับแน่ไอ้เสือมันรู้เรายัดยาบ้าในไม้ซุงพักของไว้ที่นี่ก่อนครับพ่อเลี้ยงพลแกอยู่ในป่าก็ตัดไม้รอไว้ฉันกำลังเคลียร์เส้นทางจะกลับมาส่งไม้พ่อเลี้ยงเคยโดนคดีไม้หวงห้ามนี่ครับผมจำได้พ่อเลี้ยงบอกว่าถ้าโดนจับอีกอาจไม่ได้ประกันตัวฉันไม่มีทางเลือกต้องหาเงินจ่ายส่วยบ่อเงินบ่อทองคุณอนุรุตก็ตายแล้วงั้นขายยาบ้าเงินไม่ดีกว่าหรอครับส่งไม้เถื่อนมันเคลียร์เส้นทางได้แต่ส่งยาบ้ามันเคลียร์ลำบากฉันจึงต้องยัดยาบ้าในไม้สูงไงผมเข้าใจแล้วครับผมเจอพวกมอดไม้แถวลำธารมันตั้งแคมป์อยู่ใกล้ๆจะจ้างพวกมันมาช่วยตัดไม้ครับดีมากล็อตนี้พ่อเลี้ยงจะเอากี่ต้นครับมากที่สุดเท่าที่จะตัดได้โค่นต้นไม้ให้หมดป่าเลยยิ่งดีพลรับคำสั่งเจ้านายแล้วลงมือปฏิบัติการในวันถัดมาโดยร่วมมือกับแก๊งมอดไม้ช่วยกันโค่นต้นไม้ในป่าลึกอย่างเมามัน อนิรุทธรับการดูแลเอาใจใส่จากแสงทองในฐานะเพื่อนที่รู้สึกดีด้วยจนอาการของเขาดีขึ้นตามลำดับแต่ในขณะเดียวกันอนิรุทธที่ยังโกรธแค้นเสือที่ยิงพ่อเขาตายก็ทำใจทนอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้เขาดึงดันจะกลับบ้านตนเองให้ได้และไม่ยอมบอกด้วยว่าทำไมอิทธิถึงต้องฆ่าเขา แสงทองอาสาพาอนิรุทธไปส่งบ้านที่กรุงเทพและยังอยู่ดูแลเขาต่อไปจนกว่าจะหายดีระหว่างนี้ทำให้อนิรุทธเริ่มมีใจให้เธอเป็นความรักที่ก่อตัวขึ้นจากความใกล้ชิดและมันทำให้เขาเห็นว่าแท้จริงแล้วผู้หญิงคนนี้ก็มีมุมน่ารักไม่ใช่มีแต่ความงี่เง่าเอาแต่ใจแต่เพราะใจแสงทองยังอยู่กับเสือเธอจึงรักษาระยะห่างกับอนิรุทธและพูดตรงๆว่าตอนนี้เธอให้เขาได้แค่ความเป็นเพื่อนซึ่งอนิรุทธก็เข้าใจและไม่รุกล้ำทำให้เธอไม่พอใจ การหายตัวไปของทรงยศทำให้แป๋วกินไม่ได้นอนไม่หลับพวกเสือพยายามค้นหากันทั่วเมืองก็ไม่เจอจึงคิดว่าทรงยศอาจหลบไปอยู่ในป่ากับไอ้พล เพราะรายนั้นตำรวจก็ยังตามจับไม่ได้เหมือนกันแล้วสิ่งที่เสือคิดก็เป็นจริงเพราะวันหนึ่งมีชาวบ้านเจอทรงยศที่พยายามหลบหนีออกจากป่าไปถึงถนนแต่เพราะชาวบ้านจำได้ว่าทรงยศคือคนที่โดนตำรวจออกหมายจับจึงไม่รับขึ้นรถมาด้วยทำให้ทรงยศหนีไม่รอดโดนพลกับลูกน้องตามจับตัวกลับมาขังในกระท่อมอย่างเดิม เมื่อเสือได้เบาะแสทรงยศจากชาวบ้านก็รีบแจ้งตำรวจก่อนจะช่วยกันออกค้นหาในป่าโดยแบ่งคนออกเป็น3ทีมโดยมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ร่วมด้วยแต่การปฏิบัติการครั้งนี้ทำให้แสวงลูกทีมของเสือโดนยิงบาดเจ็บเสือกับมาโน่ต้องรีบพาแสวงส่งโรงพยาบาลแต่คนอื่นๆยังคงค้นหาทรงยศกับพลต่อไป แสวงโดนยิงแขนต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลโดยมีเสืออยู่เฝ้าระหว่างนี้เต้ยหลานชายของแสวงโทรเข้ามือถือแต่แสวงหลับอยู่เสือรู้จักเต้ยจึงรับสายแทนแต่ยังไม่ทันจะพูดอะไรเต้ยก็เป็นฝ่ายพูดรัวๆมาก่อนอาแหวงครับนัดโอนห้องเดือนหน้าอาต้องมานะครับ ห้องเป็นชื่ออาผ่อนหมดแล้วค่อยสบายหน่อยดีนะอาตัดสินใจซื้อตอนนี้คอนโดขึ้นเป็น2 ล้านกว่าแน่ นี่พี่เสือหัวหน้าพี่แหวงนะพี่จะบอกเสือยังพูดไม่จบแต่เต้ยวางสายไปแล้วพอเสือโทรไปเต้ยก็ปิดเครื่องหนีเหตุนี้ทำให้เสือเคลือบแคลงสงสัยในตัวแสวงเมื่อมาโนดกลับจากไปซื้ออาหารเสือจึงชวนเขาออกไปคุยนอกห้องเสือสงสัยว่าแสวงอาจเป็นหนอนบ่อนไส้ที่พวกเราตามหามาตลอดเพราะปกติเขามีอะไรต้องเล่าให้เสือฟังหมดแต่นี่เขาซื้อคอนโดแล้วไม่บอก บางเรื่องก็ไม่อยากบอกหรือเปล่าวะคอนโดตั้งเป็นล้านเอาเงินที่ไหนมาซื้อฐานะทางบ้านพี่แหวงเป็นไงพ่อแม่ทำนาน้องชายเปิดร้านขายของชำเงินไม่พอใช้โทรมาขอเงินพี่แหวงทุกเดือนหรือว่าแกถูกหวยเหมือนหัวหน้าสมเกียรติพี่แหวงไม่เล่นหวยพูดจบมีสายเข้ามาเสือรับสายจากน้องฟ้าที่อยู่กรุงเทพก่อนหน้านี้เขาโทรไปขอความช่วยเหลือให้หาข้อมูลของแสวงฟ้าแอบล้วงข้อมูลมาได้แล้วค่ะพี่แหวงไม่เคยทำเรื่องกู้เงินกับหน่วยงานสลิปเงินเดือนล่ะเมื่อ6 เดือนก่อนพี่แหวงทำเรื่องขอสลิปเงินเดือนแกบอกเจ้าหน้าที่ว่าจะไปซื้อคอนโดชัวร์นะว่า6 เดือนฟ้าเห็นเอกสารค่ะพี่แหวงขอสลิปเงินเดือนเมื่อ6 เดือนที่แล้วว่าแต่พี่เสือให้หาข้อมูลทำไมคะเสือไม่ตอบคำถามแต่ขอบใจน้องฟ้าและวางสายทันทีจากนั้นเขานั่งคุยกับมาโน่ต่อ6 เดือนที่แล้วพี่แหวงกู้แบงค์ซื้อคอนโดห้องเป็นล้านนี่ผ่อนหมดแล้วโอนเดือนหน้าแกว่าเป็นไปได้ไหม เงินเดือน100,000ยังทำไม่ได้เลยนี่ข้าราชการเงินเดือน10,000 กว่าบาท ทีมแกย้ายจากแพร่เมื่อไหร่นะเสือทีมพิทักษ์ไพรถูกส่งมาปราบพ่อเลี้ยงอิทธิเมื่อ5 เดือนก่อนพี่แหวงอาจนัดเจอพ่อเลี้ยงอิทธิพี่แหวงอาจขายข้อมูลของแกให้พ่อเลี้ยง จากข้อมูลทั้งหมดทำให้เสือเชื่อเกินครึ่งไปแล้วว่าแสวงอาจเป็นหนอนบ่อนไส้เมื่อแป๋วรู้เรื่องจากมาโนดก็โกรธแสวงมากเพราะถ้าเขาเป็นหนอนบ่อนไส้คอยขายข่าวให้อิทธิจริงแสดงว่าเขาต้องมีส่วนทำให้แม่เธอตายแต่เสือยังไม่ปักใจเขาจะวางแผนพิสูจน์ความจริงให้กระจ่าง และถ้าแสวงผิดจริงก็ต้องได้รับโทษโดนไล่ออกจากราชการและต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย ผลการพิสูจน์ดูเหมือนว่าแสวงคือหนอนบ่อนไส้แต่ความจริงไม่ใช่เพราะแสวงเพิ่งสารภาพเรื่องหลานชายต่อหน้าเสือวันนี้เองว่าพี่สงสารหลานน่ะแต่พี่จะทำให้ถูกต้องให้หลานขึ้นศาลขึ้นศาลพี่ช่วยหลานหนีคดีหลานพี่ติดยา หลานพี่เต้ยน่ะเหรอใช่เต้ยโทรหาพี่บอกว่าเสือรับโทรศัพท์เต้ยมันกลัวเสือแจ้งตำรวจเลยไม่กล้าคุยปีก่อนหลานพี่โดนจับคดีเสพยาไม่ยอมขึ้นศาลมันไม่อยากบำบัดในคุก ปกติพี่มีปัญหาอะไรก็เล่าให้ผมฟังนี่ครับเสือเป็นคนตรงต้องไม่เห็นด้วยที่พี่ช่วยหลานหนีคดีก็จริงของพี่หลานพี่มันกลับตัวเลิกยาเด็ดขาดทำงานทำการเมื่อ6 เดือนก่อนมันจะซื้อคอนโดแต่กลัวกู้ไม่ผ่านเลยให้พี่กู้ แล้วไงต่อครับผ่อนได้ไม่กี่งวดแม่มันก็ให้เงินมาโปะแม่หลานพี่ทำงานนวดที่เมืองนอกเสือเคืองพี่เรื่องนี้สินะ ผมต้องขอโทษพี่ต่างหากครับผมมองพี่ผิดเสือคิดว่าอะไรแล้วทำไมคุณแป๋วโกรธพี่ด้วยล่ะเสือพูดไม่ออกต้องให้แป๋วมาอธิบายเองแป๋วขอโทษแสวงที่คิดไปเองว่าเขาขายข่าวให้พ่อเลี้ยงอิทธิซึ่งแสวงก็เคลียร์ตนเองได้เรื่องซื้อคอนโดและแสวงก็ยืนยันหนักแน่นว่าเขาไม่มีทางทรยศต่อหน้าที่อย่างแน่นอนพวกเสือเลยต้องตามหาหนอนบ่อนไส้กันต่อไปซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นใครใกล้ตัว กว่าจะสืบรู้ว่าใครคือหนอนบ่อนไส้ตัวจริงช้างก็เป็นอีกคนที่โดนเพ่งเล็งจนเกือบทำให้ความเป็นเพื่อนรักที่มีมาอย่างยาวนานตั้งแต่เด็กระหว่างเสือมาโนดและช้างเกือบจบลงเพราะความเข้าใจผิดแต่ช้างก็พิสูจน์ตนเองได้ว่าเขาไม่มีทางทรยศเพื่อนและอาชีพตนเองแต่คนที่ใครๆก็คาดไม่ถึงคือน้องฟ้าที่แอบทำตัวเป็นหนอนบ่อนไส้เรื่อยมาซึ่งเธอทำได้แนบเนียนมากจนช้างและพวกเสือต้องวางแผนกันอย่างซับซ้อนกว่าจะต้อนเธอจนมุมเมื่อโดนกระชากหน้ากากฟ้าไม่มีท่าทีสะทกสะท้านต่อความผิดแต่คนที่เจ็บปวดสุดๆคือช้างที่โดนเธอโกหกหลอกลวงมาตลอด พี่สงสัยน้องฟ้าตอนพ่อเลี้ยงเปลี่ยนไม้ล็อตใหม่เสือไม่เจอยาบ้าในไม้ซุงเสือโทรถามพี่ว่าได้บอกใครบ้างไหมปฏิบัติการนี้มีแต่ทีมพิทักษ์ไพรโนดแล้วก็พี่ที่รู้พี่บอกน้องฟ้าคืนนั้นพี่เผลอเล่าให้น้องฟ้าฟังพอเริ่มสงสัยพี่ก็แอบไปดูที่คอนโดน้องฟ้าไม่เคยให้พี่ขึ้นห้องบอกว่าน้องชายอยู่ด้วยเกรงใจน้องแต่ความจริงเขาไม่ใช่น้องชาย ช้างพูดไปเจ็บไปเพราะเขาเห็นกับตาว่าฟ้าเดินคลอเคลียกับผู้ชายคนนั้นออกจากคอนโด น้องฟ้าโกหกพี่ไม่เคยรักพี่ที่คบพี่ก็เพราะอยากได้ข้อมูลเสือน้องฟ้าต้องไม่ได้โกหกเรื่องเดียว พี่เช่าคอนโดชั้นเดียวกับน้องฟ้าแอบดูความเคลื่อนไหว เห็นแฟนน้องฟ้าลงไปเปิดล็อกเกอร์จดหมายในนั้นมีเงินพี่เดาว่าเป็นเงินพ่อเลี้ยงอิทธิแต่เพื่อความแน่ใจพี่เลยบอกน้องฟ้าว่าเสือตั้งด่านตรงไหนแล้วน้องฟ้าก็ส่งข่าวให้พ่อเลี้ยงตอนแรกพี่คิดว่าเป็นพี่แหวงแต่ไม่ใช่เสือพูดแค้นๆวันที่โนดเห็นรถพี่จอดอยู่บ้านพี่ไปคอนโดน้องฟ้าดูว่าพ่อเลี้ยงส่งเงินมาหรือยังพี่ไม่เคยเอารถไปเพราะกลัวน้องฟ้าเห็น ฟังถึงตรงนั้นฟ้าแสดงความเกรี้ยวกราดร่ายยาวใส่ทุกคนอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนพวกพี่เล่นละครหลอกฟ้าชีวิตมันไม่ใช่ละครค่ะมันน้ำเน่ากว่าแม่ฟ้าเป็นโรคไตเมื่อ5 เดือนก่อนอาการถึงระยะสุดท้ายถ้าไม่เปลี่ยนไตแม่ต้องตายฟ้าจะให้ไตแม่ก็ไม่ยอมเหลือทางเดียวต้องปลูกถ่ายไตแต่คิวยาวมากแม่รอไม่ได้ ฟ้านัดเจอพ่อเลี้ยงอิทธิขอเงิน2 ล้านแลกกับข้อมูลความเคลื่อนไหวของพี่เสือ พ่อเลี้ยงตกลงฟ้าพาแม่ไปปลูกถ่ายไตที่เมืองนอกแม่รอดตายเงินนี่มันดีจังนะคะมันซื้อชีวิตได้และฟ้าก็ขายข้อมูลพี่เสืออีกเงินที่ได้มาก็เอามาซื้อความสุขให้กับตนเองเสือกลิ่นศักดิ์ป่าไม้คนเก่งโดนฟ้าหลอกไม่รู้ตัวหมวดมาโนชผู้กล้าหาญแต่ดักดานหลงกลฟ้าในบรรดาผู้พี่3 คนพี่ช้างโง่สุดคิดว่าฟ้าจะรักผู้ชายจนๆอย่างพี่เหรอแต่ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับข้อมูลฟ้าเอาไปขายได้ราคาดีดี นี่พี่ยังเจ็บไม่พอใช่ไหมช้างแผดเสียงอย่างสุดช้ำเสือกับมาโนชสงสารเพื่อนมากเสือตวาดขึ้นด้วยความโมโหพอได้แล้วฟ้าบอกจุดที่พี่ซุ่มอยู่ให้จันทรสวมรอยเป็นพี่ยิงแม่แป๋วตายถือว่ามีส่วนในการฆาตกรรมซัดทอดพ่อเลี้ยงเอาพ่อเลี้ยงเข้าคุกไม่อย่างนั้นพี่จะเอาน้องฟ้าเข้าคุกฟ้าไม่ซัดทอดพ่อเลี้ยงอิทธิถ้ากลัวโดนฆ่ายกครัวพี่จะให้เพื่อนที่เป็นตำรวจส่งกำลังไปคุ้มครองอ๋อฟ้าลืมเล่าอีกอย่างพ่อเลี้ยงมาหาฟ้าที่กรุงเทพบ่อยๆเปย์สุดๆโดนใจหนักมากวันหนึ่งมันก็เลยเถิดฟ้าไม่เอาผัวตนเองเข้าคุกหรอกฟ้าประกาศกร้าวช้างแทบช็อกกับความจริงข้อสุดท้าย หลังจากนั้นฟ้าถูกพาตัวมาที่สำนักงานโดยมีผู้ใหญ่ในกรมป่าไม้ร่วมกันสอบสวนความผิดของเธอฟ้าไม่ได้ปฏิเสธสักคำแต่รำคาญมากกว่าที่โดนกักตัวนานสองนานเสือกับมาโนชพาช้างออกมาสงบจิตใจสักพักก่อนจะพากลับเข้าไปในห้องประชุมนั้นอีกครั้งแล้วจากนั้นช้างก็เริ่มใช้จุดอ่อนบีบฟ้าให้เผยข้อมูลที่จะเอาผิดพ่อเลี้ยงอิทธิ อยากให้พี่ตามแม่มาช่วยไหม พี่ไม่รู้หรอกว่าแม่ฟ้าอยู่ไหนพี่มีเบอร์พี่แอบเอาเบอร์มาจากมือถือน้องฟ้าอย่าดึงแม่มาเกี่ยวแม่ฟ้าไม่รู้อะไรด้วยฟ้าโกหกแม่ว่ากู้เงินราชการพาแม่ไปเปลี่ยนถ่ายไต ช่วยชีวิตแม่น่ะพี่พอเข้าใจแต่หลังจากนั้นล่ะน้องฟ้ายังขายข้อมูลให้พ่อเลี้ยงอิทธิเพราะความโลภล้วนๆอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีมันผิดตรงไหนใครๆก็อยากมีรถขับมีบ้านหลังใหญ่ๆมีเงินเที่ยวเมืองนอกช็อปของแบรนด์เนมเจ็บป่วยได้นอนโรงพยาบาลเอกชนไม่ต้องต่อคิวโรงพยาบาลรัฐ 3-4 ชั่วโมงเงินเดือนข้าราชการมันหยิบยื่นชีวิตแบบนี้ให้ไม่ได้ พี่ก็มีรถขับมีบ้านอยู่อยากกินอะไรก็ได้กินเจ็บป่วยเบิกได้เงินเดือนข้าราชการทำให้พี่มีชีวิตที่ดีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพี่พอใจในสิ่งที่มีและมากกว่านั้นน่ะพี่ยังภูมิใจในตนเองที่เป็นข้าราชการทำงานรับใช้แผ่นดินผลประโยชน์ของชาติอยู่เหนือทุกสิ่งที่น้องฟ้าพูดเมื่อกี้มันเป็นข้ออ้างของคนขายอุดมการณ์เชิญพี่กินอุดมการณ์ไปคนเดียวเถอะค่ะ ช้างหมดความอดทนโทรหาแม่ของฟ้าทันทีแม่ครับผมกุญชรพี่ที่ทำงานน้องฟ้านะครับ วางเดี๋ยวนี้นะ ฟ้าจะแย่งโทรศัพท์จากช้างแต่โดนเสือกับมาโนจับตัวไว้น้องฟ้ามีปัญหาเรื่องงานนะครับคือน้องเขาอย่าบอกนะฟ้าไม่อยากทำให้แม่เสียใจ น้องฟ้าทำไปและตอนรับเงินพ่อเลี้ยงไงแม่เคยได้ยินชื่อพ่อเลี้ยงอิทธิไหมครับ เขาเคยเป็นข่าวออกทีวีอ๋อเคยได้ยินเหรอครับใช่ครับเขาเป็นคนเลวมากเขาสั่งฆ่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ช้างเอาจริงป้อนข้อมูลไปเรื่อยจนฟ้าทนไม่ไหวเธอรักแม่มากไม่อยากให้แม่รับรู้ในสิ่งที่เลวร้ายที่ตนเองทำที่สุดเธอก็ยอมฟ้ายอมแล้วฟ้าจะเอาพ่อเลี้ยงเข้าคุกน้องฟ้ากับพ่อเลี้ยงมีเรื่องกันนิดหน่อยผมเลยมาโทรแจ้งให้แม่ทราบไว้นะครับช้างวางสายพอใจที่บีบฟ้าได้สำเร็จฟ้ายังห่วงแม่เพราะถ้าเธอให้ข้อมูลไปพ่อเลี้ยงอาจส่งคนไปทำร้ายแม่จึงขอให้มาโนดบอกเพื่อนที่เป็นตำรวจไปคุ้มครองแม่ของเธอด้วย ได้มาโนดรับปากพ่อเลี้ยงเคยทิ้งหลักฐานอะไรไว้ไหมเสือถาม ไม่ค่ะเขาเป็นคนรอบคอบมากแต่มีวันหนึ่งฟ้าเห็นเขาเก็บเอกสารใส่ตู้เซฟห้องทำงานพ่อเลี้ยงมีกฎเหล็กห้ามใครเข้าห้องทำงานเด็ดขาด ยกเว้นลูกสาวกับคนสนิทตู้เซฟมีพ่อเลี้ยงรู้รหัสคนเดียว ของในตู้เซฟต้องสำคัญมากต้องเป็นหลักฐานเอาผิดพ่อเลี้ยงได้แน่ให้ตำรวจขอหมายค้น มันมีแต่คำพูดน้องฟ้าไม่มีน้ำหนักพอให้ศาลออกหมายค้นจะให้น้องฟ้าไปเอามาก็เสี่ยงเกินไปคุณแสงทองก็ตัดขาดพ่อแล้วเข้าบ้านไม่ได้ถ้างั้นเราก็ต้องล้วงคองูเห่ามาโนดกับช้างเห็นด้วยกับเสือจากนั้นพวกเขาวางแผนบังคับให้ฟ้าโทรหาพ่อเลี้ยงอิทธิเพราะตอนนี้ทีมตามล่าทรงยศได้ตัวเขามาแล้วและวันนี้อิทธิกำลังร้อนรนเพราะกลัวทรงยศซัดทอดคดีค้ายาเสพติดเมื่อเห็นสายข่าวคนสำคัญโทรมาอิทธิรีบรับสายทันที รู้หรือยังว่าทรงยศอยู่ไหน เขาถูกคุมตัวไว้ในบ้านหมวดมาโนชที่แพร่ค่ะ ข่าวมั่วอีกหรือเปล่า คราวก่อนบอกอยู่บ้านไอ้เสือ ฉันให้คนไปเอาตัวแต่ไม่มี ลูกน้องฉันเลยโดนจับ ลูกน้องพ่อเลี้ยงไปช้า พี่เสือย้ายคุณทรงยศมาไว้บ้านหมวดมาโนชแล้ว ฉันต้องเช็คก่อน ตำรวจปราบปรามยาเสพติดกับมาโนชเฝ้าอยู่ แล้วก็ลูกทีมพี่เสือ เมื่อกี้ฟ้าได้ยินพี่เสือโทรสั่งลูกน้องว่า3 ทุ่มให้กลับได้ ตอน3 ทุ่มจะเหลือคนเฝ้าอยู่ไม่กี่คน ทรงยศอยู่บ้านไอ้หมวดนั้นจริง ฉันถึงจะเชื่อเธอ อิทธิพูดทิ้งท้ายแล้ววางสายไป ฟ้าบอกพวกเสือว่าพ่อเลี้ยงไม่ค่อยเชื่อ เสือก็คิดอย่างนั้น พ่อเลี้ยงเป็นคนฉลาด กับดักอันเดียวเอาไม่อยู่หรอก พวกพี่คิดไว้แล้ว ต้องวางกับดักหลายชั้น กับดักหลายชั้นยังไงคะ กับดักแรกให้น้องฟ้าหลอก กับดักที่สองต้องเล่นละครตบตา ฟ้าทำหน้าเบื่อหน่าย แต่จะกลับลำตอนนี้ก็ไม่ได้ จำยอมร่วมมือกับพวกเสือเพื่อความปลอดภัยและความสบายใจของแม่